สวัสดีแฟนช่อง ShortcutRedDevil ข่าวสั้นปีศาจแดงกับช้างน้อยครับผม ซิวชัยสามนัดรวด ห้า เหตุผลบ่งชี้แมนยูมีสิทธิ์พิชิตแมนซิตี้แม้จะยังโชว์ฟอร์มได้อย่างทุลักทุเลไม่เลิกแต่แมนยูไนเต็ดคว้าชัยได้สามนัดติดต่อกันแล้วจากการลงสนามสามนัดหลังทุกรายการแน่นอนว่าจากผลงานดังกล่าวตามหน้าเสือแล้วเป็นเรื่องยากมากที่แมนยูไนเต็ดจะมีชัยเหนือแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้แม้ซีซั่นนี้เรือใบสีฟ้าจะแพ้ไปแล้วสามจากห้านัดหลังทุกรายการแต่จากคำกล่าวที่ว่าฟุตบอลลูกกลมๆแมนยูไนเต็ดจึงพอมีช่องทางล่มเรือใบสีฟ้าได้เช่นกันด้วยเหตุผลห้าข้อดังต่อไปนี้ชัยชนะนำมาซึ่งความมั่นใจในเกมลูกหนังเป็นที่ยอมรับกันว่าชัยชนะมีผลทำให้นักเตะเกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นไม่ว่าพวกเขาจะคว้ามาได้อย่างสะดวกโยธินหรือว่าไปชนิดเลือกตาแทบกระเด็นก็ตามรับแล้วโต้ปฏิเสธไม่ได้เป็นอันขาดว่าทีมของเทนฮากไม่มีทางครองบอลได้เหนือกว่าทีมร่วมเมืองอย่างแน่นอนฉะนั้นพวกเขาจึงต้องเล่นด้วยความรัดกุมและรอหาโอกาสโต้กลับเร็วซึ่งเป็นจุดที่ปีศาจแดงมักสร้างปัญหาให้กับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างบ่อยๆภาวนาให้โอนาน่าผีเข้าตัวเจ็บทยอยกลับเข้ามาลงสนามได้เรือใบก็แพ้เป็นอย่างที่บอกเอาไว้ในตอนต้นว่าซีซั่นนี้แมนซิตี้ไม่ถึงกับไร้เทียมทานเหมือนซีซั่นก่อนที่พวกเขาประกาศศักดาคว้าแชมป์ได้สามรายการโดยเฉพาะในเกมลีกทีมของกวาลาดิโอลาแพ้มาแล้วสองนัดโดยออกไปพ่ายวูฟสองต่อหนึ่งและอาร์เซนอลหนึ่งต่อศูนย์เป็นกำลังใจกันต่อไปShortcutRedDevil